มีแต่เรื่อง ดีจ้าพวกเธอ วันนี้เจเจมาชวนพวกเธอไปดูหนังไทยกันอีกสักเรื่องนะจ๊ะ แต่เรื่องที่จะมาเล่าวันนี้รับรองว่าแหวกแนวแน่นอนจ้า
เป็นทีมอาร์ต
เป็นเรื่องราวความรักของส้มช่างแต่งหน้าประจำ
ทำไมต้องไปเสนอหน้ายืนจูบกับนางเอกด้วย
ไม่มีอะไรทั้งหน่อยก็มึงตกลงกับกูเองไม่ใช่เหรอว่าที่กองจะไม่ให้ใครรู้เราเป็นแฟนกันอะ
กองถ่าย เธอเนี่ยนะเป็นแฟนกับรัง หนุ่มหล่อขั้นเทพที่เป็นที่หมายปองของสาวๆ
น้องเขา
แต่ด้วยความที่รังน่ะเป็นคนสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนยกเว้นแต่กับส้มที่เขาดูเหมือนจะไม่ค่อยใส่ใจเธอสักเท่าไหร่ส้มก็เลยรู้สึกถึงความไม่มั่นคง
มีเธอค่ะ พี่ไม่เคยเห็นทีมอาร์ตที่ไหนหล่ออย่างกับในแบบแบบนี้มาก่อนเลยอะอยากได้อะ พวกคนหน้าตาดีๆแม่ง เลวทุกคนเลยว่ะ
หลังทำอะไรผิดวะ
ในความรักครั้งนี้
หลังไม่ได้ผิดหรอก
ทำให้ส้มบอกเลิกรังแล้วก็หันไปคบกับเปิ้ลหนุ่ม
ใครแม่งจะเคยทำเมนของผมได้อย่างส้มวะพี่
ในคอนโดหนูนี่แหละยังเรียนอยู่เลย
นักศึกษาข้างห้องที่เข้ามาจีบเธอ
ก็บอกว่าแฟนใหม่ส้มอยู่อ่ะ
เขาเนี่ยนะดูแลส้มดีทุกอย่าง
มันไม่มีคนส้มมามีแฟนหรือยัง
แต่ใครจะรู้ว่าความรักของส้มกับเปิ้ลมันมีบางอย่างซ่อนอยู่
มันมีพิกล่า รู้ได้ไงอ่ะ
แล้วส้มจะทำยังไงเมื่อรู้ความจริงที่ไม่อาจเปิดเผยได้ของเปิ้ลมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ
ใครตายเหรอ ที่อยู่ห้องนี้บ้างปะ
ในเธอเขาเราผี วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่มทางช่อง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 เจเจไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
รักเธอเธอไม่รู้หรอก เก็บไว้ในใจก็พอ เห็นเธอเธอไม่เห็น
เปิ้ลไม่ใช่คนที่ส้มสร้างขึ้นมาเองใช่ปะ
หรอก แอบเห็นก็เพียงข้าง